ทุกคน มันเฝ้ารอตาเหลียวกำลังเตรียมอาหารข้น สายตาทุกคู่จับจ้องดูที่ตาเหลียว ว่าไงซันนี่ ฮัลโหลซันนี่ มานี่แล้ว สูงยาวไหมทุกคนซันนี่ลูกวัวตัวเมีย ลูกของคริสตัน คริสตัน รอ รอ เป็นมีน้ำตาตลอดเลยวัวตัวนี้ รอเด้อ VIP เช่นเคย ซันนี่ ต้องมีท่านะ อาหารของซันนี่ ใส่สุดโครงสร้างใส่สุดขยายโครงสร้างหอมมาก
ออกมา ไปเข้าห้องเลย
มาแล้ว ได้กินก่อนใครเพื่อนเลยทุกวัน อร่อยไหมซันนี่ สุดขยายโครงสร้าง ก็จะดึงเอา จีเนติกพันธุกรรมออกมาแล้วทำให้ลูกวัวแข็งแรง มีตัวกระตุ้นภูมิคุ้มกันมีวิตามินและธาตุคีเลส แล้วก็มีตัวยา แอนติไบโอติกส์แต่ไม่ได้มีเยอะนะทุกคน แค่ป้องกันไม่ให้ลูกวัวมันป่วย เวลามันเป็นไข้อ่อนๆหรือมันเป็นไข้ ก็จะช่วย ในการรักษาได้นะ ก็ผิวพรรณสีสัน ก็จะฟุ้งฟิงมุงมิง มันสีสวยเลื่อม ในสูตรขยายโครงสร้างเนี่ย หมอก็จะมีตัวพิเศษ หลายตัวมากๆทุกคน สำหรับวัยสำหรับช่วงอายุของลูกวัว แรกเกิดจนถึง3 เดือน เพราะฉะนั้นต้องรีบอัด ต้องรีบให้มันได้กิน สิ่งที่มันช่วยในเรื่องของการ ช่วยในเรื่องของ สร้างภูมิคุ้มกันเหมือนคนเลยทุกคนทำไมนมเด็ก แรกเกิดถึง3 เดือน 3 เดือนถึง6 เดือน 6 เดือนถึง1 ปี 1 ปีถึง3 ปีแล้วก็5 ปี จึงมีราคาจึงมีสารอาหารที่ ไม่เหมือนกัน คน แรกเกิดถึง3 เดือน ถึง6 เดือนจะมี สารแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างทั้งพรีไบโอติกโปรไบโอติกนิวคลีโอไทด์ โอเมก้า3 5 3 3 6 12เยอะเพื่อที่กระตุ้นและก็สร้างการเจริญเติบโตของเซลล์สมอง ของคน วัวก็เหมือนกันทุกคน เราต้อง ให้มันแข็งแรงและก็พร้อมที่จะขยายในช่วงอายุที่เป็นหนุ่มสาวแล้วก็อนาคตเป็น พ่อแม่พันธุ์ต่อไป เพราะฉะนั้น สูตรโครงสร้างสูตรขยายโครงสร้างเนี่ยเซตหนึ่งอ่ะรับที่บ้านหมอ340 บาท โคตรจะคุ้มเลยในหนึ่งตัวของลูกวัวกับช่วงอายุของวัวหนึ่งตัว คุ้มมาก ได้กินทุกตัวแล้ว มุ่งหน้าในการกิน หลายบ้านป่วยเป็นไข้ขาแข็งนะทุกคนไข้3 วัน ก็ หมอก็จะ ดูตามอาการ บ้านไหนที่ ไม่อยากให้กินก็ฉีด ฉีดให้ได้แต่ถ้ากินด้วยก็จะหายเร็วขึ้นแล้วก็จะได้รับสารอาหารที่ ได้รับสารวิตามินและธาตุที่เข้มข้นกว่า บ้านไหนที่มันเป็นรุนแรงก็ต้องทั้งฉีดและกิน แต่บ้านไหนที่มันไม่เป็นรุนแรงฉีดอย่างเดียวก็พอ หรือกินอย่างเดียวก็พอ อย่างบ้านหมอกินในส่วนของ S1 บวก S2 ป้องกันอยู่ กินนานขนาดไหน ก็ 7-10 วัน 7-10 วัน แล้วที่เหลือ จะลากยาวเป็นโดสป้องกันเพื่อให้มันได้วิตามินแร่ธาตุก็1ซองผสมอาหารปลายลำหรืออาหารสำเร็จ1ซอง20 บาทเนี่ยนะทุกคนผสมหัวอาหารปลายลำ ได้ถึง30 กิโล แล้วก็แบ่งให้มันกิน30 กิโลถ้า7ตัวก็ ตัวละ1กิโล ก็ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง10 วันการผสมอาหารหรือการผสมวิตามินแร่ธาตุไม่ควรจะเกิน 7-10 วันแล้วก็ผสมเสร็จก็เก็บในถุงหรือภาชนะหรือถังให้มิชิด นะทุกคน วิตามินแร่ธาตุตัวกระตุ้นภูมิ โปรตีนพลังงานไขมันมีความจำเป็นและสำคัญทุกๆช่วงอายุของสัตว์และคน ซึ่งมีความสำคัญและจำเป็นต่างกัน ตามอายุตามเพศตามวัย ลูกวัวต้องการน้อยแต่เข้มข้นสูง วัวหนุ่มสาวต้องการไม่สูงแต่สม่ำเสมอและปริมาณที่เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเอาสรุปง่ายๆคือให้มันกินเข้มข้นทีเดียวจบ เหมือนเรากินอาหารเสริมมาทุกคน หลายๆคนจะบอกว่าหลายๆคนมีคำถามว่าวัวมันก็กินหญ้าได้มันก็โตได้ ทำไมต้องมีสารเสริม ทำไมต้องมีวิตามินแร่ธาตุทำไมต้องให้กินอาหาร เสริม ก็เหมือนคนอ่ะทุกคน เหมือนคนน่ะ ทำไมต้องมีอาหารเสริมที่เป็นอาหารเม็ดๆคนและสัตว์ก็ต้องการเหมือนกันทุกคน โภชนะ5หมู่ โปรตีนคาร์โบไฮเดรตวิตามินแร่ธาตุไขมัน แต่ส่วนใหญ่ของคนน่ะไขมันกับคาร์โบไฮเดรตอ่ะคาร์โบไฮเดรตก็คือแป้ง มันจะเกินส่วนที่ขาดของคนน่ะ ส่วนที่ขาดของคนน่ะฟังดีๆนะ ก็คือวิตามินแร่ธาตุ เพราะทั้งคนและสัตว์ กลุ่มวิตามินแร่ธาตุที่ได้จากผักผลไม้เนี่ย เราต้องการปริมาณต่อวัน เราต้องการปริมาณต่อวัน ถ้าเกินนั้นไม่สามารถสะสมได้ในร่างกาย ถ้าเกินนั้นไม่สามารถสะสมได้ในร่างกายจะขับออกมา ทางเหงื่อขี้เยี่ยวปัสสาวะ สัตว์เหมือนกัน สัตว์เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่วัว โฟกัสที่คราวนะทุกคนโฟกัสที่วัว ส่วนใหญ่วัว ส่วนที่ขาด ก็คือ คาร์โบไฮเดรตและไขมัน ไขมันเป็นแหล่งของพลังงานนั่นแหละมันขาดส่วนที่มันเกินคือวิตามินแร่ธาตุส่วนที่มันเกินคือวิตามินแร่ธาตุเพราะวัวเป็นสัตว์ที่กินหญ้า นอกจากโคขุนวัวขุนที่เขาให้กินอาหารข้นถึงจะมีพลังงานไขมันที่ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นการที่เราเสริมสารอาหาร วิตามินแร่ธาตุที่กระตุ้นให้มันกินส่วนหนึ่ง แล้วเราต้องมีส่วนที่เสริมเข้าไปคือ มีแหล่งของคาร์โบไฮเดรตพลังงานไขมัน ให้เขาด้วย วัวที่กินไขมันสูงๆพลังงานสูงๆผิวพรรณจะเนียนผิวจะเนียนผิวจะมันผิวจะเรียบ ทั้งนี้ก็ทั้งนั้นเราก็ต้องมีการกำจัดถ่ายพยาธิภายนอกพยาธิภายในให้เขาด้วยนะสารอาหารที่เราให้เนี่ยมันถึงจะได้รับเต็มที่ไม่งั้นจะเจอพยาธิแย่งกิน ขุนยังไงก็ไม่ขึ้นเลี้ยงยังไงก็ไม่โต ขนฟูๆหยองๆตาโปนๆขี้ตาเยอะ ขี้หูเยอะเนี่ย นั่นแหละ ในส่วนของคาร์โบไฮเดรตจะมาพร้อมกับพลังงานไขมัน ที่ชัดแล้วก็หาได้ง่ายๆ ในบ้านเราเลยทุกคนทุกคนมีก็คือปลายข้าวนี่แหละทุกคนข้าวนี่แหละ ข้าวจะมาพร้อมพลังงานไขมันเยื่อใย แร่ธาตุต่างๆวิตามินเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นราคาข้าวอย่างนี้ ราคาข้าวอย่างนี้เอามาเลี้ยงวัวเถอะทุกคน เอามาเลี้ยงวัวเลย ใช่ไหมตาเหลียว ราคาข้าวอย่างนี้เอามาบดสีให้เลี้ยงวัวเลย สุดยอด ในฟาร์มใหญ่ๆก็จะมีสูตรอาหารเฉพาะนะทุกคน สำหรับลูกวัววัวหนุ่มสาววัวอุ้มท้องแล้วก็แม่วัวเลี้ยงลูกซึ่งวัวอุ้มท้องกับเลี้ยงลูกส่วนใหญ่ก็จะกินด้วยกัน หนุ่มสาวก็จะเป็นอีก สูตรหนึ่งแล้วก็วัวนมวัวแรกเกิดอ่ะ ยังคาร์บอ่ะก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่ง จะมีความเข้มข้น ของสารอาหารในอาหารเยอะ ว่าด้วยเรื่องหลายๆอย่างโดยเฉพาะทำไมถึงต้องเสริมสารวิตามินแร่ธาตุทำไมต้องให้กินพลังงานไขมันวิตามินสารอาหาร5หมู่ทำไมเราต้องเสริมนอกจากกินหญ้าสด เพราะว่าทุกวันนี้เราไม่ได้เลี้ยงวัวแบบดูเล่นเราไม่ได้เลี้ยงวัวแบบชิวๆหลายๆบ้านคือความมุ่งมั่นตั้งใจหลายๆบ้านคือความหวัง วันนี้ ชาวนา ทำนาข้าวเป็นอาชีพรอง อาชีพหลักคือเลี้ยงวัว หลายๆบ้านเป็นอย่างนี้แล้วทุกคน เพราะฉะนั้น ดูแลเอาใจใส่ เหมือนสมาชิกเลย หลายๆหลายๆบ้านวัวทุกตัวมีชื่อเลย วัวหมอก็มีชื่อทุกตัวนี่ไงเป็นสมาชิกของบ้าน ก็ดูแลกันเหมือนลูกหลานเลย บางทีดูแลดีกว่าลูกเมียอีกนะตาเหลียว สุดยอด นี่
นี่ไม่กินมัน
กินไม่หมด มันกินได้แค่นี้แหละ ความต้องการของวัว ลูกวัวมันกินได้เท่านี้แหละ วันหน้าตาเหลียวผสมให้มันน้อยลงกว่านี้ได้กินหมด สารอาหารมันจะเข้มข้นขึ้น แต่ปริมาณให้มันน้อยลง ความเข้มข้น
มันมีตัวดี
ไม่สำหรับของมันไง สำหรับของซันนี่เนี่ย
ใส่เอาใส่ ลายเอาใส่หลายพอ
นั่นแหละ เนี่ยมันผสมให้มันน้อยลง มันจะกินได้หมด นั่นแหละทุกคน ทำไมถึงต้องมีความจำเป็นและสำคัญ ในการ ให้ อาหารข้น อาหารให้ครบ5หมู่เหมือนคนเลย แล้วก็จะมีความจำเป็นและสำคัญ ต่างๆ แต่ละช่วงอายุไม่เหมือนกัน วันหน้าหมอจะมาแบ่งปัน ให้รู้ คนที่รู้ก็จะมีเชื่อเถอะ หมอยังรู้ไม่หมดเลย แล้วหมอก็เชื่อว่าหลายๆคนรู้ แต่ก็ยังรู้ไม่หมด เพราะฉะนั้น ก็ แบ่งปันประสบการณ์แชร์ ให้ฟังในวันหน้านะจ๊ะ